สวัสดีครับอยู่ผมปังปอนดั้มซิ่งครับวันนี้ย้ายบ่อมาแล้วครับนี่ ย้ายมาโคกเจริญครับนี่ วิ่งนาข้างๆมีแต่น้ำครับ ตรงนี้เอา น้องส้มโอเรียบร้อยแล้วครับนี่เกมแล้ว โอ้ยกำลังออกเลย2เที่ยวครับรู้เรื่องนะครับนี่ สามซาสามซา สามซา FC เบื้องเนี้ย <laughs> เอา คิวใครต่อไปครับนี่ใครต่อไปมา กล้องก็อาจจะมือไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับนี่ ไม่ใช่มืออาชีพครับ ก็ทำไปครับนี่ ไปสีก่อนครับนี่ อยู่กับฮิตาชิเหมือนเดิมครับนี่ สีออกได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูครับนี่ เป้งทำไมไม่เข้าก่อน โอ้ เขามาที่หลังกันยังไงเขาเข้าก่อนอยู่ตาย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  เดี๋ยวมึงติดเที่ยวนี่แล้วมึงตามตัวพยาสีเดี๋ยว นะ เมื่อกี้น้องสมโมติดตรงนี้ครับนี่ ดินแฉะครับ โอ้น่วมครับตรงหน้ารถนี่ ไปลงแปลงเหมาครับยังไม่เสร็จเลยครับดินไม่พอครับ ต้องย้ายบ่อมาเอา วันนี้แยก6ล้อไปอีก2คันครับไปวิ่งทอยเนาะ200เที่ยว อยู่ที่บ้านน้อยอุบลครับ อยู่นี่ก็เหลือ5คันครับ อีกคันหนึ่งซ่อมเนาะ มีปัญหาเรื่องระบบคลัตช์ครับ ระบบลมด้วยครับผม ก็วิ่ง5คันครับ โอ้ ยุบแล้วครับนี่โอ้โห มาได้สบายครับนี่ ยางใหญ่ก็ได้เปรียบตรงนี้นะครับ ผมว่าคันนี้ไม่รอดครับนี่ คันนี้จบเกมแน่นอน <laughs> เอา หายางใหญ่น้ำร่องก็ต้อง ทำใจระยะ หายางใหญ่ได้เบิกทางแล้วก็ทางเสียครับ ทางนมๆนี่ครับรถเล็กต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ตรงไหนที่รถใหญ่ไปทางเนินๆอย่าประพฤติโดยเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าประพฤติตาม ไม่งั้นเรียบร้อยเลยครับจมครับ ตอนรถผมก็จอดอยู่ครับเดี๋ยว ใส่ต่อจากคันนี้นะครับนี่ ก็ใส่พอดีพองามครับ งานเหมางานเที่ยวก็ใส่ซ้ำๆกันแหละครับบ่เกินกันมาไหนดอกครับ บริษัทผมเนาะใส่จังสี่แหละครับ ตาใหญ่ก็สโลว์เองเหมือนเดิมครับนี่ คงจะมีลูกน้องมาเปลี่ยนแล้วมั้งครับนี่ พอดีโชเฟอร์ไปย้ายรถแมคโครครับอีกคันหนึ่งไปลงหน้างาน มาดูคันนี้ครับจะรอดหรือจะร่วง สัญญาณให้ตัวออกมาแล้วครับนี่ ติดกับดักกูละบัดนี้ ของเขาดีจริงว่ะ โชว์ครับโชว์ก่อน เอ้ย รถดังเพราะว่ารถดูดสวมมาหาเปิดอยู่ เอาเดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ดินก่อนครับผม ตอนนี้ก็ ผมใส่ดินแล้วครับนี่ โอ้กระจกอาจเป็นคราบน้ำนิดนึงครับผมฉีดน้ำใส่เมื่อเช้าไม่ได้เช็ดเนาะ ดูครับนี่ ลอกนาครับนี่ ผมก็พูดไม่เก่งครับผม ดูครับวิ่งข้างๆนั้นก็มีน้ำครับหนุนน้ำ โอเคครับสัญญาณให้ออกตัวไปแล้วครับ ไป นี่ข้างหน้าครับ มืออาจสั่นนิดนึงครับผม ทางใหม่แล้วก็ออกเกียร์หนึ่งไปก่อนครับ ให้รู้ก่อนว่าตรงไหน น่วม ดูครับนี่ มีแต่น้ำเลยครับนี่ แต่ว่าข้างล่างเป็นลูกรังครับ ดูครับมีแต่น้ำ ดูครับเนี่ย มีแต่น้ำนะครับเนี่ยทางวิ่งข้างๆ วิ่ง รถไถต้องอยู่ตลอดครับเนี่ยถ้ารถไถไม่อยู่นี่เรียบร้อยเลยนะครับเกมเลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ